สวัสดีค่ะ วันนี้สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง จะมาสาธิตวิธีการแปรรูปแคปซูลฟ้าทะลายโจรอย่างง่ายค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราได้ฟ้าทะลายโจรมานะคะ เราก็มาทำการทำความสะอาดนะคะ ล้างทำความสะอาด ซึ่งการล้างนะคะก็จะใช้สักประมาณ สามถึงสี่ น้ำนะคะ เพื่อให้เศษดินหรือเศษหญ้านะคะ ออกให้หมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำไปตากให้แห้งนะคะ ซึ่งวิธีการตากนะคะ เราก็จะตากเหมือนตากปลาเลยนะคะ ตากปลาแห้งค่ะ และในอีกกรณีหนึ่งก็คือเมื่อถ้าเกิดวันนั้นไม่มีแดด เราจะทำยังไงนะคะ เราก็จะใช้วิธีการคั่วแบบสมัยของโบราณนะคะ ซึ่งวิธีการคั่วนะคะ เราก็ต้องทำการแยกใบกับก้านก่อนนะคะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องแยกตัวใบกับก้านก่อนนะคะ พอได้ใบกับก้านมาเสร็จนะคะ ก็นำมาหั่นนะคะ ให้เป็นขนาดเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะเวลาคั่วจะได้แห้งเร็วขึ้นนะคะ หลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการคั่วนะคะ คั่วก็คั่วเหมือนใบชาเลยนะคะ ซึ่งวิธีการคั่วนะคะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ในการคั่วค่ะ โดยวิธีการคั่วนะคะ เราจะใช้มือนะคะ เป็นตัวเทส ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิหรือไฟมันแรงเกินไปมือเราจะรู้สึกร้อนนะคะ เราต้องใช้มือในการเทสนะคะ แล้วเราก็นำฟ้าทะลายโจรที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปคั่วเลยนะคะ ก็คั่วไฟอ่อนๆนะคะ จนกว่าจะแห้งค่ะ ก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าฟ้าทะลายโจรของเราจะแห้งนะคะหลังจากที่เราทำให้แห้งแล้วนะคะเราก็จะได้ตัวฟ้าทะลายโจรแห้งนะคะ ซึ่งวิธีการเช็คว่าตัวสมุนไพรเราแห้งดีไหมคะ ก็คือการบีบดูนะคะ ถ้าเกิดใบเนี่ยนะคะกรอบแล้วก็แตกอันนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ ซึ่งวิธีต่อมานะคะ เราก็จะมาทำการบดนะคะ ซึ่งเครื่องบดก็จะมีสองขนาดนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องบดขนาดใหญ่ที่ใช้ในอุตสาหกรรมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ที่บ้านเรามีที่บดพริกนะคะ เราก็สามารถใช้ที่บดพริกบดได้ค่ะอันนี้นะคะเราก็จะบดจนกว่าตัวสมุนไพรของเรานะคะจะละเอียดนะคะ หลังจากที่บดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สมุนไพรที่มีขนาดที่เล็กแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการแล่งยานะคะ เพื่อให้ขนาดของผลสมุนไพรนะคะ มีขนาดเล็กลงนะคะ ถ้าเกิดในอุตสาหกรรมยานะคะ ก็จะใช้แร่งเบอร์ที่เล็กกว่านี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำใช้เองที่บ้านก็สามารถใช้ที่ร่อนแป้งนะคะ แล่งยาได้เลยนะคะ เราก็จะกรองนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงนะคะ จะเป็นผงละเอียดนะคะ อาจจะกรองสองครั้งค่ะ เพื่อให้ได้ผงยาที่ละเอียดค่ะ หลังจากที่ได้ผงยาที่ละเอียดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทำการชั่งยานะคะ ซึ่งการชั่งนะคะ เราก็จะชั่งที่ สี่สิบห้ามิลลิ สี่สิบห้ากรัมนะคะ เพื่อที่จะนำลงไปบรรจุในแคปซูลนะคะ ซึ่งเครื่องชั่งนะคะ ก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่เครื่องชั่งที่เป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นเครื่องชั่งดิจิตอลนะคะ วิธีการชั่งนะคะ เราก็ต้องลดตัว ลบค่าน้ำหนักของภาชนะลงนะคะ เพื่อที่จะได้น้ำหนักยาที่เป็นจริงนะคะ หลังจากที่เราชั่งยาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำผงยานะคะไปบรรจุในแคปซูลต่อไปค่ะ หลังจากที่ชั่งเสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะ ทำการบรรจุผงยานะคะ ลงในแคปซูลนะคะ ซึ่งแคปซูลที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นแคปซูลเบอร์ศูนย์นะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยตัว body แล้วก็ตัว cap นะคะ ตัว body นะคะจะเป็นตัวที่ยาวนะคะสำหรับตัว cap นะคะ ก็จะเป็นตัวที่สั้นกว่านะคะ เหตุผลที่ใช้แคปซูลเบอร์ศูนย์นะคะ เพราะว่าเราจะให้ได้น้ำหนักยาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อแคปนะคะ ค่ะแล้ววิธีการต่อมานะคะเราก็นำตัวแคปนะคะมาลงเครื่องบรรจุแคปนะคะขนาดร้อยแคปค่ะซึ่งวิธีการนะคะก็ง่ายมากเลยค่ะก็คือ อันดับแรกนะคะอันนี้เขาจะเรียกว่าไกด์ของแคปซูลนะคะ อ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตัวที่ใส่แคปซูลตัวยาวหรือ body แคปซูลนะคะเราก็จะวางประกบกันเลยนะคะวางประกบกันลงไป หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเทแคปซูลตัวยาวที่เราแยกเสร็จแล้วนะคะลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการเขย่านะคะ ให้แคปซูลลงนะคะซึ่งวิธีการเขย่านะคะเราก็จะเขย่าไปข้างหน้า กลับไปข้างๆนะคะเราจะไม่เขย่าขึ้นลงนะคะเพราะจะทำให้ตัวแคปอะค่ะ เด้งออกมาจากตัวเครื่องนะคะ หลังจากที่ตัวแคปลงไปหมดแล้วนะคะเราก็จะ เอาตัวไกด์ออกนะคะ แล้วเราก็จะทำการเช็คนะคะว่าแคปซูลเนี่ยลงตรงไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าแคปซูลลงไม่ตรงนะคะเราก็กดนะคะ กดลงนะคะมันก็จะขึ้นตัวแคปซูลก็จะขึ้นมานะคะแล้วเราก็ เปลี่ยนนะคะเพื่อ ให้ตัวแคปซูลนั้นลงให้มันถูกต้องนะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการใส่ตัวแคปลงไปในเครื่อง ก่อนนะคะอันดับแรกนะคะเราก็ คือมันจะมีสองด้านนะคะด้านที่ มันจะมีสองแบบนะคะด้านที่ใช้ล็อกตัวแคปซูลกับด้านที่ใส่ตัวแคปซูลตัวแคปนะคะสังเกตง่ายๆนะคะตัวที่ใส่ตัวแคปหรือตัวสั้นนะคะมันจะมีรูที่แตกต่างกันก็คือข้างหน้าจะเป็นรูใหญ่ค่ะข้างหลังจะเป็นรูที่เล็กนะคะเพื่อล็อกตัวแคปไว้ค่ะ วิธีการทำนะคะเราก็เอาด้านที่เป็นรูใหญ่นะคะมาประกบกับตัวไกด์ของแคปนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการเทลงเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ทำการเขย่าเลยค่ะ พอเขย่าเสร็จนะคะ เราก็จะมากลับนะคะสำหรับตัวแคปซูลที่ ลงแล้วไม่เป็นระเบียบนะคะ เราก็จะมากลับ หลังจากที่เรียงแคปซูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการล็อกฝาแคปนะคะ โดยใช้ ตัวแผงกั้นนะคะ มาประกบลงไปนะคะ เพื่อล็อกไม่ให้ตัวแคปซูลเคลื่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำให้สามารถพลิกได้นะคะ แคปซูลก็จะไม่เคลื่อนออกจากตัวเครื่องนะคะ อ่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขั้นตอนต่อไปจะเป็นการนำผงยาลงไปบรรจุในแคปซูลแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกั้นของยานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ตัวผงยาของเรานะคะ ลงไปในแคปซูลค่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่าที่เกลี่ยยานะคะ แล้วก็ทำการเกลี่ยนะคะ ผงยาให้ลงไปในแคปซูลนะคะ พอเกลี่ยเสร็จนะคะ เราอยากให้ตัวยานั้นแน่นนะคะ เราก็จะใช้ที่กดนะคะ กดลงไป เพื่อบีบอัดตัวยานะคะ ให้ลงไปในแคปซูลได้แน่นขึ้นค่ะ พอกดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการเกลี่ยผงยาอีกรอบนะคะ เกลี่ยจนกว่าผงยาที่เราชั่งมาจะหมดนะคะ แล้วก็อัดอีกรอบนะคะ พอเกลี่ยยาเสร็จแล้วนะคะ อัดคิดว่าแน่นแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นขั้นตอนการปิดแคปค่ะ เราก็จะเกลี่ย ที่เหลือออกให้หมดนะคะ แล้วก็จะทำการเอาแคปที่เรา ปิดไว้นะคะ โดยเราจะใช้ด้านที่เป็น หัวนะคะ คว่ำลงแบบนี้นะคะ แล้วก็วางประกบลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการกดนะคะจนกว่าจะได้ยินเสียง แล้วก็ อัดอย่างนี้นะคะ จนกว่าจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ เนี่ยค่ะรูปแบบก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งแคปซูลนะคะก็จะมีสองแบบนะคะ ก็คือจะมีแบบใสแล้วก็แบบทึบนะคะสำหรับแบบใสนะคะก็จะใช้กับเครื่องเอ่อใช้กับเครื่องที่เป็นสีนะคะ ก็จะมองเห็นกว่านะคะสำหรับแคปซูลแบบทึบก็จะใช้กับเครื่องที่เป็นแบบใสนะคะ ซึ่งเครื่องกับเครื่องเนี่ยหาซื้อได้ตามเว็บทั่วไปเลยนะคะสำหรับแคปซูลก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเทแคปซูลนะคะ มาเทลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ผ้าขาวบางนะคะในการเช็ดนะคะ เช็ดให้ผงแคปซูลนะคะ เอ่อเช็ดทำความสะอาดผงนะคะ ที่มันติดกับแคปซูลนะคะ ให้มันสะอาดขึ้นนะคะ อ่ะหลังจากที่เราเช็ดแคปซูลยาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแคปซูลยามานับนะคะ เราก็จะเอามาเทใส่ถ้วยก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นแคปซูลที่เป็นสีทึบนะคะ ก็จะได้มาเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นแคปซูลสีใสนะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะนับลงขวดนะคะ ซึ่งขวดนี้ก็จะสามารถบรรจุได้ หกสิบ แคปซูลนะคะ พอเรานับแคปซูลเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่สารกันชื้นหรือซิลิก้าเจลลงไปในแคปซูลด้วยนะคะ เพื่อป้องกันความชื้นของสมุนไพร แล้วก็ทำให้สมุนไพรเก็บได้นานยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ค่ะ อ่ะถ้าเกิดในกรณีที่เรามีฟ้าทลายโจรเอง หรือเพาะปลูกฟ้าทลายโจรเองนะคะอ่ะหนึ่งกระปุกที่เป็น หกสิบ แคปซูลนะคะ ราคาต้นทุนก็จะไม่เกินกระปุกละ สามสิบบาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ก็ขอขอขอบพระคุณผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะ หากต้องการสมัครเรียนหรือมีข้อสงสัยนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ของสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยได้ค่ะ หรือสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด หก แปด สี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ